แม่ลิงบอกลิงดู
หืม
นี่ร้องเพลงยัง
ร้องเพลงหยัง จึง
ป่าเมียเมื่อเลยป่าเมียเมื่อเลยอายใจบ่
จะจึงจึง สบายดีปะลุงสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีคุณตาคุณยายแม่ปุ้ยแม่ตู้
ใจบ่ ลาบลาบลาบลอยน้องน้องก็อย่าไปเสย
จักร้องยังสบายดียัง
ชี้ทา ชี้ทาเด้ออายเอ้ย
ร้องเพลงเอ้ย
ถ้าไปป่าเมียมาเลย
สบายดีปะลุงยัง
สบายดีป้าลุง
เห็นงามๆ
สบายดีป้าลุง
อืมอันสูงๆเห็นงามๆเห็นสูงๆหนบสูงๆ บังคับได้สบายดียังลูก
สบายดีป่ะลุง
สบายดีปะลุงเอารีโมทมาดูเมซิมอนเสียงลงนี่ ลองเสียงโทรทัศน์ลงนี่
แม่ ไม่บอกตัวไหน
เออนั่นแหละ
บอก ไปกับตู่กันบอก
อย่ามาไก่ป้าเลย บาเมียมาเลยบอก
ปาเมียไว้ค่ะ
ดึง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 โหนโหน บ่เห็นแม่บ่เห็นแม่แล้วก็ อิหยังบัดนี้ เป็นหยังลูก อ้าวเครียดอิหยังอยู่ๆก็ให้ห่วย จึงอยากเต้นนี่อะเต้น จึงเอ้ยอยากเต้นก็บ่บอกอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ น่ะอึ๊บน่ะอึ๊บ เป็นหยังลูก อะเต้นจุ้ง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  คุณยายเสร็จมาถามเนี่ย คุณยายว่า ไม่ลิงเป็นยังคือบ่ลงคลิปสองมือแล้วเนาะอยากเห็นน้องมีบุญเด้อยากเห็นร้านเด้ไม่ลิงไปธุระ ไม่ลิงไปธุระมื้อนี้ก็ไปปักซอง มื้อนี้ก็ไปปักซองซื้อเครื่องซื้อของ ซื้อของมายังบ่ทันได้จัดเลย อืม อืม ตึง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  เฮ้ยเครียดนี่ก่อนห้อง อ่ะแพงกันก่อนแพงกันก่อนอ่ะแพงแม่น้ำแพงแม่น้ำแพงแม่น้ำ อืมแพงยัง แพงอีแม่ยัง ผูนน้ำลายเหย กินข้าวบ่มันเย็นยัง ตึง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 อะตะเอ อะจะเอ อือ ไปธุระก็คิดฮอดบักหลาเมิดมื้อ คิดฮอดบักหลาเด้ เออลิงว่าคิดฮอดบักหลาเด้คิดฮอดอันน้องมีบุญอยู่เฮือนเด้
น้องมีบุญมีบุญมีบุญคือบ่มา
คิดบ่ อืมไม่บุญนะแม่ใหญ่บ่ให้ไปนำแม่ใหญ่นะ
ไม่ใช่สบายแม่บูแม่น้มีวนไปนะ
แม่ แม่ยายว่าน้องมีบุญย่างก่อนจังไปน้ำแม่จังไปน้ำเอลิงบ่ ก็เลยได้อยู่เฮือนขายของบ่ลูก น้องมีบุญหาเงินอยู่เฮือนบ่
แม่เขาย่างอยู่บอลิง
แม่นบ่ลูกหึแม่นบ่
ย่าง
มาหาหาเงินอยู่เฮือนบ่ลูก หึ โอ้ยขายของอยู่เฮือนบ่ หลาขายของเฮือนบ่
ย่างอยู่บ่
หึ
แม่ลิงเก่งนี่ย่างอยู่บ่
อืมเอามานั่นน่ะนะมา ขาวน้องมาให้น้อง ยังห่อนอยู่ แซ่บบ่ลูก แซ่บป่ะ นางยังเล่นลิง นางยังเล่นมัน มีนางยังเล่น
ฮะ
อ่ะมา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 
ยังแม่ นี่ยังนะ
นางยัง นางยังเล่นมัน
ตัวใด นางเด่นยัง
ได้ป้อนข้าวตอนแรงพี่น้องตะกี้นะป้อนแต่ยามมื้อเช้า บัดนี้ให้บ่อยู่เอาเหาะไอ้แฮะให้คือตอนอยากกินข้าวทำอิฐนะพี่น้อง ให้แล้วก็นมให้กินก็บ่กิน ลองมาป้อนข้าวเบิ่งบัดนี้อยู่รับเลย เอามามา เอามา กลางคืนก็บ่ตื่นตะกี้นะตื่นไห้บ่นอนเนาะที่แม่เลี้ยงว่าน้องมีบุญนอนยาก มีแต่ตื่นบัดนี้บ่ตื่นกินข้าวแล้วก็หลับยาวเลย เอามามามา อาฮะอาเจ๊ะ เจ็บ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  แซ่บบ่ คุณยายคิดฮอดบักหลาบ่ โอ้ย คุณยายคิดฮอดบักหลาบ่ มีแต่คุณตาคุณยายแหละคิดฮอดบักหลาเนาะลูกเนาะ
อีลิงเด้
ไอ้ลิงคิดฮอดบักหลาอยู่บ่
กินห้าน
แน่
คุณได้เด้
คุณยายก็คิดฮอด
กินหาไหน
คิดฮอดไอ้ลิงคิดฮอดบักหลา
แม่คันเด้
คิดฮอด
แม่ว่าจะกินหอดเบิร์ดบ่
คิดฮอด
บ่คอมเด้
คิดฮอดเมิด
กินหอดเบิร์
อย่าอมมือลูก หำ
แม่ในครูให้ ในครูบอกนะให้เอิ้นอ้าย
เอิ้นลุง อ่ะมัมก่อนมัมก่อน
บอกในครูอ่าไอ้คอมนะเป็นอ้า เป็นลุง
อืมอืมเป็นลุงว่าสิ <laughs> มันสิเข่าดังเลยลูกละ เอาเอาเอา
ไอ้คอมบ่ใช่ก็ก็เว้าก็บ่เว้าอ้ายเว้าลุงเลยบอก
เอา อืม แพ้น้องเด้ โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่ทันใจ นี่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 ซ้ำซ้ำซ้ำอ่ะมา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  อ้ามนาน บ่ทันใจเพิ่น อืม อ่ะมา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  มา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 
แม่พอตื่นมานอนเฮือนอีกแล้วอ่ะ
อืม <laughs> ประตูมานอนเฮือนแล้ว
พอตื่นคิดฮอดบักคำบ่
อืมถามพ่อตู่ดู
พ่อคิดฮอดบักคำบ่ พ่อ คิดฮอดบัก บัก คิดฮอดน้องมีบุญบ่ มานอนเฮือนนะ
อ่ะมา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 
แล้วแล้วเขาว่าตื่นก็มานอนเฮือนบ่
อืม เออนี่นะนี่นะนี่นะนี่
มีบุญเอ้ยจะเป็นพี่กันเด้อ
เฮ้ยญาติ อย่ามาหลอกมาล้อนเถอะ กลัว อย่ามาหลอกล้อนกูเถอะ
จะเป็นพี่อย่าให้เลย
ไม่อยากเห็น
มันก็จะใช่ไหม
อ่ะมามามานี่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  อันหนึ่งสองตั้มอันหนึ่งสองตั้มนานเก่ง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  เก่ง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  มา โอ้ยไผสิเก่งเท่าบักหลาเด้ มา มา แซ่บปะ แซ่บปะ บ่ทันใจป้อนแล้วบ่ทันใจเศร้าหา อ้าม จะตึงตึงจะตึงตึงเก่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 ง มัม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  อืม แซ่บบ่ลูก กินหลายๆใหญ่ไว้เด้อ ใหญ่ไว้เด้อคันอยากไปเที่ยวเด้อ
จะไปน้ำเอื้อยบ่
อืมใหญ่ไว้แล้วไปเที่ยวเด้อ
ไปเที่ยวน้ำเอื้อยบ่อันนี้รถใหญ่เอื้อยเด้อ
แม่นบ่บ่แม่นของน้องมีบุญบ่
งั้น งั้นรถใหญ่ก็คือกันบ่
อืม ใหญ่ไว้แล้วใหญ่ไว้จังไปเที่ยวไปหาคุณยาย
ลิงเลย
ไปหาคุณยาย
ลิงคิดหอดคุณยายบอกลิงดู
อืม ลิงกินหอคุณยายอยู่บ่
ฮอดที่ฮอด
อืม
แม่ลิงคิดฮอดคุณยายเด้อ
เออจ้ะ อืม
ลิงไปนำ
บอกคุณยายนะไหม
คุณยาย คุณยาย
อืม
คุณตาคุณยายลิงไปนำเด้อ
อืม อืมหลากะสิไปบ่ เออนี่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  นี่ หลากะสิไปบ่ลูก หลากะสิไปบ่เออหลากะสิไป
แหวบ่บ่
อืม หลากะสิไปได้เออลิงอ่ะมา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 นี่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  อ่ะ โอ้ย จังน้อยก็ขวางบ่ได้กินซะดอก เบิ่ง นี่นี่นี่ โอ้จ้ะ อาจ้ะ มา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 นี่มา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 อืมเก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งเก่งหลาเก่งบ่ หลาเก่งบ่ลูก หลาเก่งบ่ อะ เอาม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 าเร็วเร็ว ไอ้มัมมัมจังใหญ่ไว้ปะ ไปไปหาคุณยายปะ
บ่ไปนะลิงลิงบ่เอาเงินให้ได้บ่ให้คุณยายอะ
ร้อยเป็นเอาตุ๊กน้ำมาให้น้องไม่นะนี่น้องขวมเลยนี่
น่ากิน
ตะเอ ตะเอกินข้าวแล้วแล้วป้อนหมดแล้ว ต้องนอนป้อนคันยืนป้อนแล้วบ่กินกินบ่เป็น กินบ่เป็นเอากินบ่เป็นเอากินบ่เป็น
ไม่เป็นกินดื้อ
อะจึง อะจึง กินบ่เป็นกินข้าวแล้วเห็นไหมกินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขากินข้าวแล้วก็ลงแข้งลง กินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขากินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขาจึงจึงลึงจึงลึงจึง อืม จึงลึงตึงลึงตึงลึงตึงจึงลึงจึงลึงจึงลึงจึง เออเห็นอะไรอะจ๊ะ เอ้าเอ้า เอ้าเอ้า จึงจ้ะจ้ะจึงจึง กินข้าวแล้วแล้วปะลุงเอ้ยข้อยกินข้าวแล้วแล้วมีแต่ข้อยสิเข้านอนบัดนี้ กินข้าวแล้วข้อยก็สิเข้านอน อันนี้ก็สิขอปิดคลิปแล้วเด้อปะลุงฝากเป็นกำลังใจให้น้องมีบุญในเด้อไปแล้วสบายดีสบายดีบ๊ายบาย